สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Marvel Spider-Man อยู่กับชุด Amazing Suit ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะเท่อีกชุดหนึ่งเลย สำหรับผมนะ ว่าแล้วเราก็ออกไปเซิร์งกันดีกว่า ยังมีภารกิจย่อยอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดไม่มีภารกิจย่อยก็คือภารกิจแบบว่าพวกนักเลงตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันไม่มีแล้วเราคงต้องไปทำภารกิจหลักแล้วล่ะ <laughs> นี่ผมชีวิตผมเลื่อยเปื่อยมากเลยเนี่ย คือเกมนี้เป็นแบบ สองสาม เดือนแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ไปไหนสักทีหนึ่งนะครับ เจอแล้วเราก็จำปุ่มไม่ค่อยได้แล้วด้วย มันอยู่ไหนกันวะ อ๋อนี่ไง เราเปิดก่อนได้เปรียบ อ้าว โอ้โห มันยืนนิ่ง ยืนนิ่งเลย มาเลยครับ รอดดากไปหนึ่งดอก เฮ้ย อะไรยิงอะไร อือหือ มันช่างเยอะสุดเหลือเกิน เฮ้ย ไอ้นุ่นยิงจากข้างบนว่ะ เฮ้ย วิ่งขึ้นมาดิ โอ้โห กดไม่อยากจะติด กดไม่อยากกระโดด ต้องคงต้องไปปรับปุ่มใหม่แล้ว หรือไม่งั้นก็ต้องต่อจอย แต่ว่าผมขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจต่อ ถ้าเกิดเราเล่นพวกแอป แอป Emulator จนชินแล้วอะ โดยที่ไม่ต้องต่อจอยอะ เล่นแอปพวกนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับคนชินแล้วก็เหมือนเราเล่นเกมมือถือปกติอะนะครับ แต่ว่าผมจำปุ่มไม่ได้ว่ะ จำท่ามันไม่ได้ว่ะ กดอะไรบ้างวะเนี่ย คือไปเล่น จี ที เอ มาช่วงนี้ เอ้ย ต้องกด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง โอ้โห ถ้ากดไม่โดนครับ กดไม่ติดเพราะว่าปุ่มมันแบบมันชิดจอเกินไปนะ แล้วนิ้วผมก็สั่นด้วย รอดดากไปที เฮ้ย มันมากันไม่หยุดเลย อ๋อ นี่มันเป็นภารกิจไม่ใช่แบบว่าจัดการเหล่าร้ายธรรมดานะครับ มันเป็นแบบว่าแก๊งใหญ่ ออกมาเป็นเวฟเวฟอ่ะ โอ้โห ไปโดน โอ้โห โดนระเบิดแสงว่ะ ทำให้เรามึน เอาเราขึ้นมาข้างบน มันอยู่ตรงนู้นนี่ เออ โอ้โห ยิงใหญ่เลยเว้ย มาดิ โอ้โห มันเยอะว่ะ ไอตัวโล่นี่ทำยังไงถึงจะ มันจะพังวะเนี่ย จำ เราไม่เล่นนานอ่ะ เราเลยจำไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วมันจะมีบอกอยู่ เราต้องลอดดากไปตีข้างหลังอ่ะ เฮ้ย มันเฟี้ยงมาอีกแล้ว โอ้โห วิ่งอีกแล้วกู นี่เวฟเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ประมาณมันจะมีประมาณสี่หรือห้าเวฟไม่รู้นะครับ โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ ต้องรอด ต้องรอด ต้องรอดไปตี หรือไม่งั้นก็ มันกด แอล หนึ่งกับ อาร์ หนึ่ง ไม่ติดนะ กดหลายรอบแล้ว พยายามกดหลายรอบแล้ว กดติดเนี่ยจะดึงของพวกนี้มาเปี้ยงมันจะดีกว่านะครับ ไม่ได้ก็ตามมีตามเกิดไปแล้วกันเว้ย ลุงงี้กูต่อจอยดีกว่า ต้องจัดการไอ้ตัวถือโล่นี่ก่อน มันต้อง ต้องลอดดากไปตีข้างหลังนะ หาเอ้ยกดไม่ติด เหลือมึงคนเดียวแล้วมา ดูครับ <laughs> ความลำบากเกิดขึ้นแล้ว ไอตัวโล่ไว้ก่อน เอาตัวมือปืนนี่มันแหมมันยิงจัง เนี่ยมึงเนี่ยแหมมันโอ้โห โอ้โหวิ่งอีกแล้ว ไอตัวโล่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมหาวิธีสยบไปก่อน ลืม ตอนเด็กกูเดินแมทริก มีปืนเหรอไม่กลัวยิงโดนเพื่อนกันเองเหรอ ฮะไอ้หนุ่ม นี่มันเว็บที่เท่าไหร่แล้วเว็บสามป่ะ หรือว่าเว็บร้อยยี่สิบห้า โอ้โหเยอะว่ะ แม้แต่ปุ่มสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเอ้ยโอกับสามเหลี่ยมก็กดพร้อมกันไม่ได้นะครับปุ่มมันห่างเกิน เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย งั้นต้องปล่อยใยเหรอ อะไรเราถีบยอดหน้า เฮ้ยยิงจังเลยยิงจังเลย สงสัยต้องไปเล่นเนื้อเรื่องหลัก เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเราแล้ว รอดจากมาแล้ว โอ้โหได้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วได้แล้ว นี่ไง เฮ้ยไม่ได้ว่ะ แล้วก็สไลด์แล้วก็ตีนั่นแหละเออกว่าจะหาเจอ สไลด์แล้วก็ตี มันกันอีกเหรอวะ ยังกลับมากันอีกอ่ะอือหือ อันนั้นก็ ทุบเพื่อนกันเองอีก เอาดิ มาดิล่ายิงใครยิงใคร เรียบร้อย <laughs> ประมาณสี่นะครับ สี่เวฟ ในที่สุดเราก็สำเร็จผ่านพ้นมันมาได้ โดนไปครึ่งหลอดกว่าๆ เกือบขีดอะ จะดูซิว่ามีอีกไหมครับ ภารกิจสีแดงๆพวกแบบช่วยเหลือคนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็ต้องไปทำเนื้อเรื่องหลัก ไม่มีแล้วอ่ะ ภารกิจหลักเราจะใช้ทัชสกรีนเล่นแบบนี้ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไหว เพราะถ้าเกิดมันมีฉากที่จะต้องกดปุ่มแบบว่าให้กดตามอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดเรากดไม่ดีกดไม่โดนนั่นก็คือว่าหัวร้อนอ่ะ ไม่มีแล้วครับ มีแต่ภารกิจหลักแล้วก็พวกไปตามเก็บของพวกนั้นนะครับ สีฟ้าไม่มีแล้วว่าเราต้องคงต้องไปทำภารกิจที่สีเหลืองอ่ะ เราไม่อยากทำอ่ะ เราอยากล่อนอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวไปทำนอกรอบกันแล้วกันนะครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวได้ชุดมาเยอะๆ แล้วก็มาเล่นเป็นแบบเป็นชุดๆไป <laughs> สนุกนะครับ เล่นในมือถือผมว่าสนุกกว่าเล่นในทีวีอีก เพียงแต่ว่าเราต้องตั้งปุ่มให้เข้ามือก่อนนะครับ ให้แบบว่าให้มันเรากดคล่องๆก่อน ตอนนี้ผมก็ย้ายไปย้ายมานะ ปุ่มก็คือปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นี่แหละ ที่มันจะมีปัญหาบ่อยที่สุดก็คือว่าเราเอื้อมนิ้วไปกดแล้วมันไม่ไม่โดนไม่ติด นี่ไงล่ะ ไอ้นี่คือแบบมาปะปายนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบสีแดงๆแบบแบบนั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่พวกอันธพาลธรรมดาเอง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วย สวัสดีครับ เอ้ย ผมจะกดต่อยรถนึกว่า จี ที เอ